ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายยุทธกรบัวอินนะครับ
กับผมเหมชาติธุรกิจจำนงครับ
ครับในนี้เราก็ทำเรื่องอ่า เรื่องเกี่ยวกับ generator แล้วก็ วิกับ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 กังหันลมขนาดเล็กอะครับ ที่จะใช้กับกังหันลมขนาดเล็ก ความเร็วประมาณสองพิกัดที่เราตั้งไว้ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม อะครับ ก็เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยเนี่ยอธิบายเลย แต่ได้เข้ามา
คือ หลักการทำงาน
นี่เป็นการทดสอบ
หลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็คือ ไอ้สนาม เราเอาใช้มอเตอร์นี้เป็นต้นกำลัง ขับให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ทำขึ้นนี่หมุน และในเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะมีสนามแม่เหล็กก็คือจะใช้แม่เหล็ก นีโอไดเมียม สามสิบเจ็ด เอ็ม จี โอ อี ซึ่งมี ความแรงของฝักประมาณ ศูนย์จุดสาม เทสลาแต่ว่าระยะ air gap ที่เราระยะช่องอากาศที่เราตั้งไว้ประมาณสองเทสลาไอ้สอง สอง จะได้ประมาณสองเทสลา ครับ พอ เมื่อสนามแม่เมื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนตัดผ่านสนามแม่เหล็กของแม่เหล็กนีโอไดเมียมแล้วก็จะทำให้เกิดแรงดันขึ้นมา ครับก็อันนี้เป็นที่สองร้อยสิบ อาร์ พี เอ็ม ก็จะเป็นแรงดัน line to line ครับประมาณนี้ครับ ในทำสามเฟสก็ทั้งสามเฟสก็จะเป็น ขนาดประมาณนี้ ในการทดสอบเราจะทดสอบที่ no load นะครับ no load ก็คือไม่มีกระแสครับนี่ครับดูแอมมิเตอร์ทั้งสามตัว แอมมิเตอร์ทั้งสามตัวคือแต่ละเฟสนี่คือเฟส A เฟส B แล้วก็เฟส C แล้วถ้าเราเพิ่มโหลดเข้าไป ซึ่งการเพิ่มโหลดก็คือการทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้านี้ทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะลองจ่ายโหลดนะ นี่นะครับจ่าย จะเห็นได้ว่าเมื่อเราจ่ายโหลดเข้าไปก็จะมีกระแสเกิดขึ้นในทั้งสามเฟสในขณะที่ใกล้เคียงกันครับ โดยที่ความเร็วยังคงอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบรอบ นะครับ โดยสรุปแล้วเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโครงงานที่ทำขึ้น ทำขึ้นจริงๆแล้วจะไปปรับใช้กับกังหันลมแต่เนื่องจากโครงงานนี้ไม่ได้ทำกังหันลมด้วยก็เลยเอามอเตอร์มาเป็นต้นกำลัง โดยหลักการต้องทำให้ได้ความเร็วต่ำๆแต่เนื่องจากมีข้อผิดพลาดในด้านการทำเล็กน้อยก็คือตอนหล่อสเตเตอร์ด้วยเรซินก็ ใช้ตัวเร่งเยอะไป แล้วก็ช่อง air gap ทำให้ช่อง air gap กว้างขึ้นก็ทำให้แรงดันออกมาผิดค่าผิดจากการคำนวณไว้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดยรวมแล้วประสิทธิภาพของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเฟสเดียว กับสามเฟส สามเฟสย่อมดีกว่าเพราะว่าสามเฟสออกมามีแรงดันและกระแสออกมาเป็นสาม สามเส้น ไม่เหมือนกับเฟสเดียว แต่ voltage regulation ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เฟสเดียวกับสามเฟสของสามเฟสนี้จะ voltage regulation จะต่ำกว่า เพราะว่าใช้ขดลวดที่มีขนาดเล็กกว่าครับ จะสรุปอะไรไหมคุณจะพูดอะไรไหมคุณเพชร นั้นก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ครับ